สื่อจากโคลอมเบียได้เปิดเผยข่าวสุดช็อกว่า พ่อแม่ของหลุยส์ ดิอาซ ตัวลูกของทัพหงส์แดง ถูกลักพาตัวในประเทศโคลอมเบียที่บ้านเกิดของแข้งรายนี้ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองบาลังกัส ประเทศโคลอมเบียเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งวิกกี้ ดาบิล่า นักข่าวสาวได้เปิดเผยว่า พ่อแม่ของดิอาซนั้นถูกคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาสกัดกั้นยานพาหนะที่พวกเขากำลังเดินทางและพาตัวพวกเขาไป จากนั้นก็มีอัปเดตตามมาว่าทางตำรวจได้ช่วยเหลือซีเลนิส มารูรันดา แม่ของดิอาซได้แล้ว แต่พวกเขายังคงต้องตามหาตัวหลุยส์ มานูเอล ดิอาซ ซึ่งเป็นพ่อของเขาต่อไป โดยทั้งคู่ถูกลักพาตัวเพียง1วันก่อนการเลือกตั้งท้องถิ่น และทางกุสตาโว เปโดร ประธานาธิบดีโคลอมเบียก็ออกมายืนยันผ่านโซเชียลมีเดียว่าแม่ของดิอาซนั้นได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว ในปัจจุบันหน่วยพิเศษต่อต้านการลักพาตัวก็ได้เปิดปฏิบัติการล็อกดาวน์ในภูมิภาคนั้น เพื่อค้นหาทางญาติของดิอาซและผู้กระทำผิดต่อไป แม้ว่าหลุยส์ ดิอาซจะยังไม่ได้ออกแถลงการณ์ในเรื่องนี้ แต่ก็เชื่อได้เลยว่าเขาน่าจะไม่มีชื่อในเกมที่ liverpool ลงสนามเจอกับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ในเกมคืนนี้อย่างแน่นอนครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ